คือชุดต้มกาแฟมินินะคะ อย่างแรกเลยก็คือใส่น้ำในข้างล่างนี้นะคะ อันนี้คือเราจะทดสอบเนาะ แล้วอันนี้คือให้ใส่ผงกาแฟหรือว่าชานะคะลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะมาใส่กับตัวนี้ คนเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการต้มกาแฟนะคะ ก็เปิดแก๊สก่อน ตัวนี้มันก็จะค่อยๆต้มนะคะ เราเร่งได้เราเบาได้นะคะ สำหรับตัวกามินิเตามินินะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะคะ พอต้มจะเดือดแล้วนะคะ มันก็จะเป็นไอขึ้นมาตรงด้านบน นี่นะคะ ก็คือกลั่นน้ำออกมาน้ำด้านล่างนะคะ ก็จะผ่านกาแฟหรือว่าชาที่เราใส่ตรงกลาง แล้วก็ขึ้นมาเป็นน้ำเป็นไอนะคะ กลั่นมาด้านบน กาตัวนี้ใช้ได้ประมาณ 3 ถ้วยนะคะ